สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวินาทีเต้มงคลกิตติ์เผชิญหน้าลุงนิดคนหาปลาจากกรณีนายมงคลกิตติ์ได้เผยคลิปแตงโมพยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งเจอลุงพายเรือหาปลาแต่ไม่ช่วยล่าสุดนายวินิตหรือลุงนิดคนพายเรือหาปลาเดินทางเข้ามาให้ปากคำเกี่ยวกับคลิปเหตุการณ์ที่นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์หรือสสเต้นำมาเปิดเผยเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง มีนาคมว่าเป็นแตงโมนิดาที่ลอยอยู่ในแม่น้ำจนทำให้นายวินิตหรือลุงนิดถูกคนในโซเชียลต่อว่าไม่ช่วยเหลือคนที่ตกน้ำอยู่ตรงหน้าจนทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนายวินิตหรือลุงนิดเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วตนเองได้ปรึกษากับทางครอบครัวแล้วเห็นว่าควรจะแจ้งความดำเนินคดีกับนายมงคลกิตติ์ในข้อหาหมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียงต่อไปเพื่อให้นายมงคลกิตติ์หยุดพฤติกรรมเช่นนี้ปรากฏว่าระหว่างที่นายวินิตหรือลุงนิดกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นั้นนายมงคลกิตติ์ได้เดินออกมาจากห้องสอบสวนตรงจุดที่ลุงนิดยืนให้สัมภาษณ์อยู่พอดีเมื่อผู้สื่อข่าวหันไปเห็นจึงถามนายมงคลกิตติ์ว่ามีอะไรจะพูดกับลุงนิดคนหาปลาหรือไม่ซึ่งนายมงคลกิตติ์หันไปมองก่อนจะตอบว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนหาปลาในคลิปที่ตนนำมาเผยแพร่เป็นแค่คนตกปลาริมฝั่งเป็นคนละคนการทรงผมก็ไม่ใช่แล้วทำให้นายวินิตหรือลุงนิดถึงกับเดินหนีออกจากวงสัมภาษณ์ไปในทันทีต่อมาผู้สื่อข่าวได้ตามไปสัมภาษณ์นายมงคลกิตติ์อีกครั้งซึ่งนายมงคลกิตติ์ก็ยังยืนยันว่าชายคนดังกล่าวที่ตนเพิ่งพบที่ชั้นสองของโรงพักไม่ใช่คนหาปลาในเรือตามคลิปที่ตนนำมาเผยแพร่อย่างแน่นอนเพราะทรงผมก็ไม่ใช่แล้วจากนั้นเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารู้หรือไม่นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตก็มารายงานตัวอยู่ห้องฝั่งตรงข้ามกันนายมงคลกิตติ์กล่าวว่าเพิ่งรู้เหมือนกันแต่ตนไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเจอกับสองคนนั้นซึ่งตนมีภารกิจจะรีบเดินทางไปพบกับทีมดำน้ำเพื่อค้นหาผ้ากระโปรงลายลูกไม้สีขาวของน้องแตงโมนิดาที่หายไปที่ท่าน้ำพิบูลสงครามท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ